สวัสดีครับนาโมสี่ล้อพาซิ่งทัวร์ใจครับผม นาโมก็ วันก่อน ไปดูฮีโน่นะครับผม ฮีโน่ตัวใหม่ 500 มิเตอร์ นโมถามว่านโมจะซื้อรถไหมนโมไม่อยากซื้อนะนโมแค่ไปดูเนาะ ว่ามัน แค่ไปดูภายในอะว่าภายในมันสวยขนาดไหน นะครับผม แต่ผมก็ไม่สนใจนะครับผมเรื่องบรรทุก แต่ผมชอบละแต่ผมไม่สนใจ โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูคลิปไปเลยคนนั้นที่ผมไปดู ไอฮีโน่500 มิเตอร์ ที่ศูนย์ฮีโน่ ก่อนถึงบางกำนะ โอเคครับผม ที่แถวๆบางกำอ่ะ ไปทางบางกำ เดี๋ยวผมเปิดมาให้ดูนะครับผม เป็นคลิปครับผม
ล็อกอยู่พี่
ล็อกค่ะ
อ๋ออันนี้รถหล่อทึบหล่อหมวกปูน
ให้ดูภายในกล้องของสิบล้อมันจะเป็นเหมือนกันหมดนะ
อ๋อเหมือนวัดเลยเหรอ
เหมือนค่ะ
อ๋อ พอดีว่าพอต้องหาครั้งเก็บสินค้าคนในคันเล็กอันเดียวมันที่ผมว่านะ เพราะว่าเราตรงนี้ผมแกงฟันกับมาเล่หลดคนหลก
แล้วปกติอยู่ไหนคะลูกค้านี้
อยู่น้ำหน่อยอ่ะ
โอเคตรงนี้
ครับมันแก่ๆหลานก่อสร้างตรงนั้นเลยปีเดียวว่าใครหัวคนหลานก่อ
เทียบเฮงกันเหรอ
ตรงนั้นนี่ อยู่แก่ๆกันก็ผมเก่งมาเลยวะ แต่ผมไม่ได้ทำกับเขานะ
ลูกเก๋ไม่ได้อยู่นี่มาเลยอีกขั้นหนึ่งก็ได้
อ๋อครับ10 ล้อน้ำมัน นี่มีคนออกบ้างเลยไหมไม้ที่
นี่หลอดออกมาเลยค่ะหลอดล้อค่ะ
อ๋อคันนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อห้ามโดยสารอ๋อนี่ลูกค้าป้องกันเอา นี่
นี่คือภายในหลอด
อ๋อครับภายในรถ
นางบาย
นั่งบาย ชัดก็นิ่ม
ค่ะลองสตาร์ทไหม
ครับ สตาร์ทเลยนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู
อ่ะ
เกี่ยวว่างนะ
ไม่เกี่ยวไม่บ้างค่ะต้นหัวไปฮีโน่จอดอยู่ลูก
อ๋อ ไม่นี่รู้เลย
กับผม มันเบื่อมั้งครับมาเล่นรถบรรทุกกับผม ผมพาไปเล่ที่ศูนย์ฮีโน่ รูปนี้เป็นรูป5 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นนะตอนนั้น กับผมก็ติดตามนโมที่หล่อปันซิงทุกกระจาย ได้อีกนะครับผมและนี่ผมจะไปไปเล่ก็อีซูซูมั้งครับ360นะครับของอีซูซูไม่รู้วันนี้นะครับ เป็นรถ ก้วนหลักนะครับ อีซูซู360ครับ โอเคครับผมติดตามกันไหมได้เลยได้เลยนะครับผม กับคนมาครับดี